สวัสดีครับนี่ลุงดำครับวันนี้วันพามาดูนกกระยางขาวนะครับ กระยางขาว กระยางขาวเอ่อเขาเรียกว่าบนสร้อยสร้อยแดงนะครับนี่ เยอะแยะเลยครับตัวนี้เป็น เป็นเลยร้อยตัวนะครับนี่ นะครับมาอยู่ตรงนี้บินไปบินมาเยอะแยะเลย ที่บินมาคือเขาสูบน้ำนะครับ สูบน้ำจากบ่อตรงนี้นะครับเนี่ยบ่อตรงนี้ นะครับบ่อตรงนี้แล้วเข้ามาในทุ่งนา พอสูบน้ำเสร็จแล้วมันจะมีพวกหนอน แมลงที่อยู่ในดินนะโผล่ขึ้นมา แล้วก็พวกนี้ก็จะมาหากิน นะครับนี่เยอะแยะเลยครับนี่ นี่ แล้วก็เจอตัวนี้หายากเริ่มจะสูญพันธุ์แล้ว กิ้งก่านะครับกิ้งก่านี่เห็นแต่หัวโผล่มาตรงนี้นี่ โคนต้นยูคานี่ครับนี่ แวบๆนี่นี่ ไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้วดูมันไปแล้ว เรามาแอบดูนกกระยางสีขาวต่อนะครับ พอเขาดูดน้ำใหม่ขึ้นมาหนอนหรือพวกแมลงที่อยู่ใต้ดิน ก็จะโผล่พ้นมา ตอนนี้ก็เป็นร้อยๆตัว นะครับนี่ โอ้เพียบเลยครับนี่ ตีกันบ้างหยอกกันบ้าง นี่เห็นไหมครับ ถ้าเดินไปใกล้กว่านี้เดี๋ยวเขาจะบินโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับนี่ ทุ่งนาก็ลมเย็นมากตอนนี้อยู่ประมาณ บ่ายบ่ายหนึ่งบ่ายหนึ่ง อยู่ประมาณบ่ายหนึ่งครับลมเย็นมากมากเลยครับลมเย็นๆดูยอดยูคาสั่นไหวแล้วครับ ตอนนี้นกกระยางก็รอกินก็เรียกว่ารอ รอกินอาหารที่เขาสูบน้ำจากคลองขึ้นมา มาแล้วจะมีพวกอาหารพวก หนอนต้นไม้หนอนไส้ดงไส้เดือนอะไรก็อยู่ หนอนในดินครับนี่เต็มเลย ตอนนี้ก็มาแอบดูนี่ ถ้าดูน้ำจากบ่อนี้ขึ้นมาแล้วก็ จับปลาด้วยนะครับแล้วก็ดูดจากข้างๆขึ้นมา เพื่อจะไถนาแปรขึ้นมา นกกระยางเป็นร้อยอยู่ที่นี่ นะครับถ้าเป็นแถวอีสานนกกระยางพวกนี้จะไม่ค่อยมีครับ เพราะเขากินหมดนะครับกินกินก็อร่อยครับเนื้อ เนื้อมันกรอบๆนะครับนี่ นี่เขารอดูดน้ำน้ำไหลจากตรงนี้ เราเห็นน้ำไหลไหมนี่ ดูดน้ำขึ้นมาทางต้นกระท่อม นี่เราเรียกต้นกระท่อมนะขึ้นมาปั๊บประมาณนี้ แล้วจากไอ้นกกระยางก็รอกิน นะครับกินก็เรียกว่ากินพอน้ำท่วมปั๊บ หนอนหรือแมลงที่อยู่ใต้ดินนะมันก็จะโผล่ขึ้นมา อย่างพวกเขียดหรือแมลงอะไรขึ้นมาไส้ดงไส้เดือน นะครับขึ้นมานกก็จะแย่งกันกิน ทะเลาะกันก็มีครับ มีนกกระยางขาว กระยางคอแดงนี่อยู่นี่ กระยางขาวแดงก็มี บางคนก็เรียกว่ากระยางหม้อ ดูไกลก็พวก เหยี่ยวเหยี่ยวก็มีครับตรงนี้ ใช่ไหมเหยี่ยวมีตรงนี้ฝั่งนี้ นะครับนี่ เราก็จะเดินแอบไปดูใกล้ๆหน่อยว่าเขามีอะไรทุ่งนานี่เย็นมากๆเลยครับตอนนี้ เย็นมากๆเลยทุ่งนากำลัง ปล่อยน้ำเข้ามาแล้ว นกกระยางมันเริ่มจะบินแล้วครับนี่ พอเราไปใกล้มันก็บินปุ๊บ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  โอ้โหเป็นร้อยครับหลายชนิดเลยครับ นี่ แต่น้ำก็เริ่มซึมเข้ามา ซึมเข้ามาตามนี้นะน้ำซึม พอไหลซึมเข้ามาตรงนี้ พอดูกำลังคอซึมเข้ามานี่นกกระยางก็กิน ลงกินเข้ามาก็เยอะแยะกำลังบินมานะครับนี่ ต้องบิน กำลังบินแล้วก็เห็นรังนกกระจาบรัง อยู่ตรงนี้รังนกกระจาบ นะครับ นกกระจาบทุ่งนา อยู่อยู่เดียวๆเลยนะครับนี่ เราก็มาแอบดูตามทุ่งนาอากาศเย็นครับตอนนี้ ใครที่อยู่กรุงเทพนะครับมาดูแถวสุพรรณบุรีอ่ะคุณจะได้บรรยากาศอีกอย่าง นี่แอบดูนกครับนี่ นกเยอะเลยครับบินว่อนเลย นะครับตอนนี้ เดินดู เดินดูนก พอเราเดินไปมันก็บินไป นะครับดูว่ามันทำอะไร นะครับ เยอะแยะ นะ โอ้บินปุ๊บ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  บิน บินโอ้โหเยอะแยะเลยตรงนี้ กระยางขาวมีนกเอี้ยง นกเอี้ยงก็มีครับนกเอี้ยงก็มี นกกระยางดำก็มี ส่วนมากเป็นกระยางขาวแล้ว ขาวแท้ๆก็อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยขาวแท้ๆกระยางขาวแดง กระยางขาวแดงขาวแดงคอแดงนะเห็นไหม เขาจะกินอาหารนกเอี้ยงอะไรอยู่บนต้นกระท่อม เยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวขยายดูใกล้ๆ เขารอกินอาหารนะครับ ไม่ไปไหนครับนกที่สุพรรณบุรีเหมือน เหมือนคุ้นเคยกับชาวนานะครับเนี่ย แต่แถวนี้เขาไม่ค่อยกินนกกันหรอกครับ นะครับ นกเยอะแยะเลยครับ ว่างๆใครก็ลงมาดูนก จะได้บรรยากาศหนึ่งก็เย็นก็เห็นร้อนๆนี่ก็เย็น นะครับเครื่องสูบน้ำอยู่ตรงนู้น นี่เครื่องสูบน้ำที่ก็สูบเข้านา ตั้งอยู่ตรงนู้นเห็นไหม ตั้งอยู่ไกลๆฝั่งนู้นนะเครื่องสูบน้ำนั่นแหละ พอสูบน้ำไหลเข้ามาสองสามบิ้งนี่นะ บิ้งบิ้งเขาเรียกคะนาเนี่ย พอสูบเข้ามามันจะซึมไหลอย่างนี้เห็นไหม ไหลมาไหลมาตามดินที่เป็นระแหง พอดินเป็นระแหงระแหงเป็นล็อกๆเสร็จแล้วนะ มันจะมีหนอนเหนินออกมาจากตรงนี้แล้วก็ นกกระจักกระจักเอ้ยนกกระยางก็แย่งแย่งกัน แย่งกันกินหนอนกินอะไรตรงนี้เต็มเลย โอ้โห นี่ครับสวยจริงๆนะครับ โอ้โห ครับนี่ สวยจริงๆโอ้โหเยอะแยะเลย ยิ่งเดินไปมันจะบินไปนะ นี่ โอ้โหบินวุบๆเลย พอเราเดินหน่อยแล้วก็บินวับวับวับเลยครับ บินแล้วก็บินจับทีนี้ โอ้ นกกาน้ำนกอะไรไกลๆนี่ นกอะไรนะนกแต้แต้เลย นี่นกกวักนี่นกกวักลงนี่บินแล้วนี่ นกกวักลงเดินไปแล้ว นกแต้แต้ก็บินลงนะครับนี่ เยอะแยะเลย พอลุงดำเดินไปหน่อยเดียว นกเซงเซลหางบ่วงก็อยู่สีดำอยู่นี่ นี่นกเซงเซลสีดำอยู่นี่ หากินแมลงเหมือนกันนะครับนี่ เห็นเชือกเลย แต่เดินเข้าไปไม่ได้เขาบอกน้ำมันซึมเข้ามาเนี่ย เนี่ยซึมไหลเห็นไหมมองไปไหลไหลทางนี้ ซึมเข้ามาเราเข้าไปเดี๋ยว มันจมนะครับนกเขาบินมาเรื่อยแหละครับ อยู่ฝั่งนู้นก็มีอยู่ฝั่งนู้นก็มี ด้านฝั่งเลยต้นไม้ไปมันมี นะครับก็บินมาฝั่งนี้ เยอะแยะเลยครับ นะครับนี่ ใครอยากดูนกกระยางมาที่สุพรรณบุรีเราเนี่ย เยอะแยะจับตรงนี้ ตอนแรกเขาหากินอยู่ตรงนู้นใต้ต้นยูคาต้นกล้วยต้นกล้วยฝั่งนู้น ทีนี้ก็บินมาที่เขาเรียกน้ำถึงไหนนกก็บินหลอก เห็นเราก็ไม่กลัวแล้วนกสีดำอยู่ฝั่งนี้ นะครับและนกหลากหลายชนิดก็มาอยู่ นะครับ นะครับนกหลากหลายชนิดก็มาอยู่เต็มเลย มากินอาหารนะครับ โอ้โหเยอะแยะเลย เข้าไปใกล้กับบินหนีหมดนะครับ วันนี้พามาดูนกกระยางขาว เป็นร้อยๆตัว นู่นฝั่งนู้นก็มีครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับสวัสดีครับ